สวัสดีจ้า ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีจ้า วันนี้ป้าบัวจะพาปลูกคะน้าเคลค่ะคะน้าเคล อนุบาลไว้ในถุงดำเนาะ ป้าบัวจะย้ายใส่ วงล้อค่ะ วงล้อรถค่ะ เนี่ยค่ะ มาชื่นชม ผักของป้าก่อนค่ะ พืชผัก พริกกะเหรี่ยงค่ะกำลังติดช่อ กำลังติดช่อดอก ใบหยิก น้องเขาถามน้องๆเขาถามว่าป้าบัว พริกที่ใบหยิกนั้นเป็นเพราะอะไรเพี้ยไฟค่ะเพี้ยไฟดูด ดูดกิน น้ำเลี้ยงใบทำให้ใบหงิกค่ะ มันก็มียาอยู่นะคะยาฉีดยารักษาแต่เราไม่ใช้ยาเนาะ เราปลูกกินเองเราไม่ใช้ยาค่ะก็เนี่ยค่ะใช้วิธีเด็ด <laughs> เด็ดใบทิ้ง <coughs> เด็ดใบที่เป็นเพี้ยทิ้งค่ะ ไปค่ะ เนี่ยค่ะ คะน้าเคียว ที่ป้าอนุบาลใส่กระถางไว้ แล้วป้าก็จะมาเนี่ยค่ะย้ายลงใน วงล้อรถที่ปลูกบอนสี ป้าก็จะปลูกไปด้วยกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงหนอทำไงหนองึกงักงึกงัก อ้าว ทำไงหนอ นี่ทำแบบนี้ ค่ะ ก่อนนะคะ บัวใส่ถุงมือก่อน คุณป้าทุนดีมีเรื่องเล่าคุณป้าบอกว่า คะน้าเคียวเนี่ยยิ่งเปลี่ยนกระถางใหญ่ก็ยิ่งใหญ่ตามกระถางอ่ะเรามา อันนี้กัน ให้เขาอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะกับ กับบอนสี อยู่ด้วยกัน แข่งกันงามแข่งกันโต อยู่ด้วยกันนี่เลยค่ะ นี่ อึ๊บอู้เห็นไหม <laughs> นี่เห็นไหม ว้าว ว้าวเดี๋ยวป้ามีอะไร อย่างนึงมาใส่ นี่ค่ะ ขี้เก็บกับขี้ไก่ เอา ใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะ อืมบอลก็อยู่นี่แหละ งามเด้อ งามทุกอย่างนั่นแหละ เอ้า งามงามงาม งามนะคะ งามนะคะ เอ้า บอลก็งามเด้อ อยู่ด้วยกันนี่แหละ เป็นเพื่อนกัน ทั้งบอลทั้งผัก นี่ อืม อยู่ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะคะน้าเคล คะน้าเคลของป้าบัว ปลูกใส่วงล้อรถ มีบอนสีด้วย อยู่ด้วยกันนี่แหละ เป็นเพื่อนกันค่ะ นี่ค่ะ ป้าบัวก็ทำอะไรแบบง่ายๆ นี่ ลงไปแล้ว เนี่ยค่ะ คุณป้าทุนดีก็เอาไปทำอะไรนะ ไปทำแซนด์วิช คุณป้าเขาชอบกินแซนด์วิชเนี่ยค่ะ นี่ ยังเหลืออีกสองต้นค่ะ เดี๋ยวก็จะย้ายเหมือนกัน อันนี้เป็นบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลี อันนี้บรอกโคลี อันนี้ยาย้อมผม ยาย้อมผม อืม อันนี้น้องเตย น้องเตยหอม อืม น้องเตยหอม อันนี้ตั้งโอ ดูสิ งามวันงามคืนเลย งามวันงามคืนเลย อันนู้นยี่หร่า ยี่หร่าก็งามมากๆ มะเขือเทศก็ดก พริกก็กำลังเป็นดอก เนี่ยค่ะ พืชผักสวนครัวน้อยๆของป้าบัว ดู อันนี้หอมแบ่ง นี่ หอมแบ่งก็มีดอกด้วย ค่ะ ไป เราไปกัน ไปดูอย่างอื่น ไปดูอย่างอื่น นี่ ป้าละภูมิใจกับสาระแหน่นี่จัง อุ้ย พอเขาลากเขาเดินเขานี้เขางาม ดู อันนี้พริกกะเหรี่ยง อยู่ด้วยกันนี่แหละเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันนะ นี่ ตัวร้ายเลยนะคะนี่ หนอนใยหนอนชักใยคอยดูนะคะ ใครที่ปลูกสาระแหน่คอยดูนะ ถ้าเขามีหนอนนี่หนอนชักใยนี่ เด็ดแล้วก็บีบเลยค่ะ เด็ดแล้วก็บีบเลย ค่ะ นี่เอ้าป้าปลูกไว้ด้วยกันนี่แหละ พริกกะเหรี่ยงนี่ถ้าเขา โตขึ้นมานะก็ต้นสูงใหญ่ งาม อยู่ด้วยกันนี่แหละเป็นเพื่อนกัน นี่ค่ะ สวนครัวน้อยๆป้าบัว ป้าก็หาอันนู้นมาปลูกอันนี้มาปลูกทีละอย่างสองอย่าง เพื่อจะได้มีกินทุกอย่างค่ะ อ่ามาดูอันนี้ อันนี้ป้าปักชำด้วย ยอด นี่เห็นไหม ตัวอันตรายเลย บีบเลยนะคะ เราเจอนี่บีบเลย บีบเลยฆ่าเลย นี่หอมป้อม หอมป้อมป้าก็ถนอมกินนะคะ เด็ดใบกิน เด็ดใบ เรารู้จักปลูก รู้จักบำรุง รู้จักดูแล กินถนอม เราก็จะได้เก็บกินได้นานๆค่ะ เก็บกินได้นานๆ นี่ผักชีลาวป้า ก็ทยอยถอนต้นเล็กไปกินเนาะ ก็เหลือต้นใหญ่ก็งามแบบนี้สิคะนี่ ก็งามแบบนี้ ถ้า เราจะไปใส่แกงอ่อมแกงอะไรเนี่ยก็เด็ดเอาก้านของเขานี่ดูก้านนี่ดู ก้านนี่ อือไปใส่แค่สองสามก้านก็หอมแล้ว ใส่พอหอมหอมพอ นะคะ เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจ เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจ มีความสุข มีความสุขชื่นอกชื่นใจ ดู มาดูสาระเน่ป้าอุ้ย แล้วก็ต้องคอยดูนะคะ นี่ มาเลยมาอันนี้ เลยมาอันนี้ นี่ ดู ดอกดกตรึม ดอกดกตรึมนี่ ดอกแค แคเตี้ยเห็นไหม ดอกเต็มเลย ดอกเต็มเลยค่ะ นี่มะละกอแก้วกังดง นี่ติดดอกแล้ว ดูซิว่าเขาจะสลัดดอกทิ้ง จะติดลูกให้ไหม อ่า หันไป นี่ไง ชื่นใจไหม เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจไหม เล็กๆน้อยๆ ทุกคนคงสงสัยว่าป้าบัวทำไมไม่ปลูกลงดินเลยทำไมถึงปลูกใส่กระถาง อ๋อ เวลาหน้าฝนมาเนี่ยเขาชื้นแฉะผักก็รากเน่าก็ตายค่ะ พืชผักที่เราปลูกเนี่ยมันก็จะตายเน่าตายค่ะ ปลูกใส่กระถางนี่คือเวลาฝนตกมันก็จะไม่ชื้นมากเนาะ นะคะ ดูมุมเดิมๆผักเดิมๆของป้าบัวนี่แหละ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ นะคะ ป้าก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามากด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งดิ้งๆไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ